ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ นี่คือ พระธาตุศิลาแลง นะครับ ซึ่งอยู่ในอำเภอปัวนะครับ มีความสวยงามมากนะครับ บวกกับธรรมชาติรายล้อมด้วย ป่าสักนะครับ น่าจะเป็นสักทองนะครับ พระธาตุนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ แต่ว่าที่สำคัญคือจะบอกว่ารถยนต์น่าจะขึ้น ได้ยากมากนะครับ เพราะว่า ทางค่อนข้างจะไกลนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์จะสะดวกกว่า เพราะว่าทางทางไม่เอื้ออำนวยต่อรถยนต์เลยนะครับ แต่ขึ้นมาแล้วก็มีก็มีความรู้สึกว่า เป็นบรรยากาศแบบ ล้านนานะครับ มีเจดีย์นะครับ ซึ่งเป็นแบบล้านนานะครับ ตั้งอยู่กลาง ภูเขานะครับ อ๋อ อันนี้มีป้ายด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับ เขาบอกว่าสร้างเพื่อเป็นการสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเนื่องในวโรกาส ขึ้นครอง สิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ นี่ก็ นับได้หลายปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับ เขาบอกให้ถอดรองเท้าก่อนนะครับ ในตัวขององค์พระธาตุนะครับ ก็จะมีสองชั้นด้านล่าง แล้วก็ด้านบนนะครับ นะครับ ในแต่ละช่องก็จะบ่งบอกถึงศีลสมาธิปัญญานะครับ อันนี้ก็จะอ่านว่าสมมา สมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบนะครับ อันนี้ สมมาสติความระลึกชอบนะครับ สมมาวายามะ ความภาคเพียรชอบนะครับ สัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพชอบครับ สัมมาครับ ขอโทษครับอ่านผิด อันนี้สัมมากัมมันตุ ทำการงานชอบนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ยังไงทุกคนก็ มาเที่ยวกันได้นะครับ
ยิ่งบิน ยิ่งสูงปีกฉันเริ่มอ่อนล้า ยิ่งปรารถนา หัวใจช่างใฝ่ฝัน ปีกฉันนั้นเริ่มหนัก อ่อนแรงลงทุกวัน นี่ปีกแห่งความฝัน หรือปีกแห่งความทุกข์
เฮ้ เย้ อย่ามองเราแบบนั้น